เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทุกคนนะครับมาดู ลีลาแล้วก็วิธีการทำข้าวผัดปูนะครับผม ร้านข้าวผัดปูทีวีนะฮะที่ตลาดอาร์เอ็นยาร์ดจังหวัดนครราชสีมานะครับตัวนี้เขาจะเตรียมข้าวผัดไข่ไว้นะครับ ดูครับลีลานะครับผมผัดโอ้กระทะนี่คือเป็นกระทะอย่างดีเลยนะครับ
ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ
ทนแดด ทนร้อนทนฝนทนหนาวนะฮะ อันนี้เป็นกระทะเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับสแตนเลสครับ กระทะสแตนเลส
กระทะสแตนเลสโอ้แต่ว่าคือ
ทำบ่อยจนมันดำอย่างนี้
ดีมาก ครับ ก็คือเป็นกระทะสแตนเลสนะครับทุกคนโอ้โหนี่คือหาซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ย สุดยอด นี่ฮะ
ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ
นี่ครับผม
ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ รับเป็นอะไรครับ แหนมกล่องนึงนะครับครับ
มีข้าวผัดปูข้าวผัดแหนมข้าวผัดกุ้งนะครับ
แหนมกับกุ้งอย่างละกล่องครับ ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ90 บาทครับ115 บาทครับผม ครับผมขอบคุณนะครับ ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ
ลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้ก็คือเขาทำข้าวผัดผัดไว้นะครับเดี๋ยวลูกค้ามาถึงมาสั่งเขาถึงจะทำให้นะครับเนี่ย
ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดปู
แหนมกับกุ้งอย่างละกล่อง
นะครับ ดูนะครับทุกคนไวมากนะครับเพราะว่าข้าวผัดนี่คือผัดไว้แล้วอันนี้เป็นข้าวผัดแหนมใช่ไหมครับ
ข้าวผัดแหนมครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับข้าวผัดแหนม
45เหมือนกันทุกอย่างครับ
45 ทุกอย่างนะครับ
ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ
นี่ครับผมเสร็จแล้วครับไวมากครับ
ข้าวผัดกุ้งครับผม
อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ กี่กล่องครับเนี่ย
ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ
กล่องเดียว
กองเดียว 45
กล่องเดียวกุ้ง 3ตัวนะครับโอ้โห
4ตัวครับผม
45 บาทนะครับ เสร็จแล้ว
ข้าวผัดถามได้สั่งได้นะครับ
นี่นะครับทุกคนก็คือราคา45 บาทใส่ไข่ด้วยนะครับ ผมขายดีมากนะครับร้านนี้เลยนะครับทุกคน ครับผมเบอร์โทรร้านนะฮะ 0945142409 นะครับผมที่ตลาดอาร์เอ็นยาร์ดจังหวัดนครราชสีมานะครับขายทุกวันนะครับตอนเย็นนะครับผมสำหรับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปขอบคุณสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ